พอดีได้รับคำถามจากแฟนเพจนะคะ ถึงวิธีการแก้ไขของเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่แฟนเพจเขาส่งมาให้ดูนะคะ แล้วก็สอบถามว่าในส่วนของแขนนะคะ มันเกิดการรั้งแบบนี้มันตึงมันรั้งนะคะ เราจะสามารถแก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูวิธีการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวมาดูลักษณะของวงแขนของเสื้อตัวนี้ก่อน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนาะว่าวงแขนของเสื้อตัวนี้ค่ะ มันจะแตกต่างกันกับข้างนี้เห็นไหมคะ ข้างนี้ค่ะ วงแขนเนี่ยมันจะมีความโค้งมากกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของบ่านะคะ มันจะมีความแคบมากกว่า ซึ่งมันจะเป็นตำแหน่งของบ่าผู้ใส่นะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งที่ข้างนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ บ่าเนี่ยมันจะกว้างกว่าตัวของผู้ใส่ แล้วก็วงแขนนะคะ มันจะค่อนข้างตรงนะคะ ลองสังเกตดูนะ ลักษณะของเสื้อประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกันกับเสื้อทรงปีกค้างคาวหรือว่าปีกผีเสื้อนะคะ บางตัวเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยค่ะ คือวงแขนไม่มีด้วยซ้ำที่จะเป็นเสื้อลักษณะหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหม เนี่ยค่ะจะเป็นเสื้อแบบนี้ อันนี้ค่ะจะเป็นทรงเดียวกันกับปีกค้างคาวหรือว่าปีกผีเสื้อเลยนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะมีความคล้ายคลึงกันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบปีกผีเสื้อเนาะ แต่ทีนี้ค่ะอย่างของที่ แฟนเพจสอบถามมานะคะ จากที่มองเห็นก็คือวงแขนเนี่ยเขาจะทำมาทรงประมาณนั้น ฉะนั้นเนี่ยค่ะลักษณะของเสื้อที่มีวงแขนประมาณแบบปีกค้างคาวหรือปีกผีเสื้อเนี่ยโดยส่วนมากนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้ค่ะไม่หย่อนเกินไปนะคะ มันก็จะเกิดการตึงการรั้ง อย่างเคสเนี้ยค่ะ ก็คือเกิดการตึงการรั้งนะ วิธีการค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะทำการขยายนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ ผู้ใส่นะคะ ตอนนี้เขาใส่ในช่วงอกนะคะ เขาใส่ได้นะคะ ตำแหน่งอกนะคะมันไม่ได้แน่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตำแหน่งอก ถ้าเกิดอยากจะขยายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำว่าจะทำแบบไหน แต่ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แนะนำวิธีการขยายแค่แขนก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการขยายแค่แขนนะคะ อันดับแรกค่ะ ก็คือล้อส่วนของ ใต้ท้องแขนตรงนี้นะคะไม่ใช่ใต้ท้องแขน ใต้วงแขนตรงนี้ค่ะ ล้อออกก่อน เราไม่ต้องเลาะออกทั้งหมดนะคะ เลาะออกแค่ประมาณเท่านี้พอ พอหลังจากเลาะแยกนะคะ ออกจากตัวเสื้อมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะทำการ ต่อผ้านะคะ ส่วนของใต้ท้องแขนตรงนี้ค่ะ ดูว่าเราต้องการขยายแค่ไหนนะคะ ก็ เป็นผ้านะคะที่เราจะ ตัดค่ะเป็นผ้าสามเหลี่ยม แล้วก็เย็บนะคะ เข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ช่วงวงแขนตรงนี้ค่ะ กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนที่ใส่ค่ะ มันจะได้ไม่เกิดการรั้งตึงนะคะโอเค พอหลังจากที่เราค่ะทำการแทรกผ้าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะลองสังเกตดูช่วงวงแขนตรงนี้ตัวแขนเสื้อนะคะ มันกว้างขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวของวงแขนของตัวเสื้อตัวนี้ยังแคบเท่าเดิม ฉะนั้นค่ะวิธีการก็คือเราจะทำการตัดคว้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ ให้กว้างขึ้นนะคะ พอมันกว้างขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ก็จะเท่ากัน ตรงนี้นะคะก็จะเท่ากันเห็นไหมคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะพอทั้ง2จุดเท่ากันเราก็เอาตรงนี้ค่ะมาเย็บประกบกันนะคะ โอเค อันนี้สำหรับวิธีการที่คุณต้องการจะขยายแค่ส่วนของแขนเสื้ออย่างเดียวเนาะ แต่ทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าต้องการขยายในส่วนของอกเสื้อด้วยนะคะ วิธีการก็แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นวงแขนเดิม อันนี้คือตัวแขนเสื้อนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราค่ะจะแทรกเป็นผ้าสามเหลี่ยม2ชิ้นนะคะ ตรงบริเวณใต้วงแขนตรงนี้เหมือนกันค่ะ หลักการก็คือเลาะส่วนของใต้วงแขนตรงนี้นะคะ ออกก่อน เวลาที่เลาะเนี่ยหน้าหลังทำเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเราเลาะจากใต้วงแขนนะคะ วงแขนตรงนี้ขึ้นมาสมมติว่าสัก3นิ้วนะคะ ตรงนี้ค่ะขึ้นมาสัก3นิ้ว ด้านหลังนะคะ วงแขนของด้านหลังก็คือเลาะขึ้นไป3นิ้วเช่นกันค่ะ เราจะทำนะคะเหมือนกันนะ ทีนี้ค่ะพอหลังจากเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการแทรกนะคะ เป็นผ้าสามเหลี่ยมค่ะ เราจะตัดเป็นผ้าสามเหลี่ยม2ชิ้นนะคะ1ชิ้นก็คือจะต่อของแขนนะคะ อันนี้แขน แล้วก็1ชิ้นค่ะ จะต่อตรงลำตัวของเสื้อนะคะ ลำตัว เราจะตัดเป็นผ้าสามเหลี่ยม2ชิ้นในการต่อ จากนั้นค่ะ เราก็ผ้าสามเหลี่ยมนะคะ มาแทรกตรงใต้ท้องแขนตรงนี้1ชิ้นนะคะ แล้วก็แทรกตรงนี้ค่ะ1ชิ้น พอหลังจากแทรกเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เดินเส้นเย็บประกบกันนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้าตรงนี้ก็จะถูกขยาย นะคะ2จุด เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ เสื้อเนี่ยค่ะ ไม่รั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขนะคะสำหรับคนที่เจอปัญหาแบบลักษณะของแขนแบบนี้ค่ะ มันตึงมันรั้ง ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ลักษณะเสื้อแบบนี้ ประมาณ 80% เลยอะส่วนใหญ่นะคะ มันจะแคบ มันจะตึง มันจะรั้งอยู่แล้ว มันเนื่องจากเพื่อนๆลองสังเกตดูตำแหน่งบ่าตรงนี้ค่ะ มันยาวเกินกว่าบ่าจริงของผู้ใส่ ฉะนั้นค่ะ พอลักษณะแขนเสื้อนะคะ มันล้ำออกมาแบบนี้ มันก็จะทำให้ช่วงวงแขนตรงนี้ค่ะ ตึงอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขเนาะ ก็วิธีการที่2ก็คือถ้าหากว่าอยากจะขยายช่วงอกเสื้อด้วยก็แนะนำว่าทำเป็นแทรกเป็นผ้าสามเหลี่ยมนะคะ เข้าไปบริเวณใต้ท้องแขนแล้วก็ลำตัว โอเคนะ วิธีการก็ประมาณนี้ค่ะ